อริ EP 15 พวกผมนั่งรอเพียงไม่นาน อาหารที่สั่งก็ถูกนำมาเสิร์ฟ โดยพนักงานร้านคนใหม่ สงสัยจะไม่กล้าสู้นายไนท์มั้ง แล้วทำไมหน้าผมถึงต้องรู้สึกร้อนๆด้วยนะ อ่ะ กินเข้าไปเยอะๆ จะได้ไม่เหมือนกระดูกเดินได้ พอไอ้ไนท์ตักกุ้งตัวใหญ่ใส่ในจานผมเสร็จ พลางเอ่ยคำพูดชวนหงุดหงิดออกมา ผมจึงรีบเงยหน้ามองมันอย่างหาเรื่องทันที ฮึ ถึงกูจะเหมือนกระดูกเดินได้ แต่กูก็มีสาวๆกรี๊ดแล้วกัน อันที่จริง ผมกินอะไรไม่ค่อยได้มากกว่าตั้งแต่ท้อง แต่เห็นไอ้นั่นไอ้นี่ก็น่ากินนะ แต่พอเข้าใกล้แล้วโคตรเหม็นเลย กินไม่ลง กูว่ามึงหมดสิทธิ์มองผู้หญิงตั้งแต่มึงท้องแล้วนะ ไอ้ไนท์มันพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งๆ บ่งบอกว่ามันกำลังไม่ชอบใจ ไหนจะสายตาแข็งกระด้างนั่นอีก เรื่องของกูเปล่าวะ กูจะมองใครหรืออะไรก็เรื่องของกู ผมเองก็พูดด้วยน้ำเสียงไม่พอใจเหมือนกัน ยังไงผมก็เป็นผู้ชายนะ การที่จะมองผู้หญิงบ้างมันก็เป็นเรื่องธรรมดา และถ้าหากมีผู้หญิงสักคนรับเรื่องที่ผมท้องได้ และยอมรับลูกผมจากใจจริง ผมก็พร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตครอบครัวกับเธอทันที ไอ้ไนท์มองหน้าผมด้วยแววตาวาวโฉด แต่มันก็ไม่ได้พูดอะไร ก่อนจะก้มหน้าก้มตากินข้าวต่อ ส่วนผมก็ไม่ได้พูดอะไร มองการกระทำของมันอยู่เงียบๆ ก่อนจะหันมาสนใจกับอาหารตรงหน้า ผมไม่เข้าใจเลย ว่าทำไมมันต้องทำท่าไม่พอใจใส่ผมด้วย หลังจากกินข้าวเสร็จ ไอ้ไนท์ก็พาผมมาส่งที่มอ แต่ที่ทำให้ผมหงุดหงิดอยู่ตอนนี้ คือมันมาส่งผมที่หน้าคณะวิศวะ พอพวกที่ยืนอยู่หน้าคณะวิศวะเห็นรถของไอ้ไนท์ขับเข้ามา ทุกคนที่รู้จักมันดีกว่าครึ่งคณะ ก็หันมามองเป็นตาเดียว เหี้ย มึงจะเข้ามาส่งกูในคณะทำไม แม่งเอ้ยหงุดหงิดชิบหาย อยากจะชกหน้ามันให้อารมณ์เบาลง สักหมัดสองหมัด ทำไม กลัวพวกบรรดาแฟนมึงเห็นหรือไง ว่ามีผู้ชายมาส่ง ไอ้ไนท์มันทำเสียงกวนตีน พร้อมทำสีหน้าประชดประชัน เหมือนมันน้อยใจ เป็นบ้าอะไรของมันอีกวะ ผมไม่สนใจกับคำพูดของมัน พลางส่ายหน้าอย่างเอื่อมๆ แล้วเปิดประตูลงจากรถ แต่ก่อนที่เท้าอีกข้างจะแตะพื้น ผมก็ถูกแรงดึงต้นแขนจากมือหนา กระชากให้หันไปเผชิญหน้ากับมันซะก่อน อะไรอีกวะ ผมหันไปถามมันยังไม่ทันจบประโยค ริมฝีปากหนาก็ทาบทับริมฝีปากผมซะก่อน ทุบอกมันหนักๆ 2-3 ที ก่อนจะเริ่มเคลิ้มตามไอ้ไนท์ จากมือที่ทุบก็เปลี่ยนเป็นขยุ้มเสื้อนักศึกษามันแทน เปิดปากให้กูเข้าไปหน่อย รีเจน มันผละออกช้าๆ ก่อนจะบอกผมด้วยน้ำเสียงแหบพร่า ซึ่งผมก็ทำตามที่มันบอกอย่างว่าง่าย ลิ้นร้อนสอดเข้ามาในโพรงปากผมอย่างชำนาญ กวาดความหวานหยอกล้อตวัดกับลิ้นเล็ก เราสองคนจูบกันอยู่อย่างนั้นสักพัก จนผมเริ่มหายใจไม่ทัน มันจึงยอมผละริมฝีปากออกช้าๆก่อนใช้นิ้วโป้งเช็ดน้ำสีใสตรงริมฝีปากบวมเจ่อของผม เดี๋ยวตอนเย็นกูมารับ ห้ามกลับกับใครเด็ดขาด ไอ้ไนท์บอกเสียงอ่อนลงกว่าที่เคยพูดกับผม พลางจ้องตาผม อืม ผมตอบรับมันแค่นั้น ก่อนเสียงโทรศัพท์ของไอ้ไนท์จะดังขึ้น ตรึด ฮัลโหล ไอ้ไนท์ผละออกจากผมหันไปรับโทรศัพท์ ผมจึงใช้จังหวะนั้นลงจากรถมัน ให้ตายสิ นี่ผมทำบ้าอะไรวะเนี่ย ผมเดินฟึดฟัดหงุดหงิดตัวเองจนมาถึงพวกไอ้พาร์ทที่ยังนั่งกันอยู่ที่เดิม ไงมึง แดกข้าวกับผัวอร่อยไหม ไอ้พาร์ทใช้น้ำเสียงกวนตีนถาม ผมมองหน้าไอ้พาร์ทอย่างหงุดหงิด แล้วนั่งลงบนม้าหินอ่อนด้วยแรงอารมณ์ เหี้ย ลืมไปเลยว่าผมท้อง เฮ้ย มึงทำอะไรให้มันเบาๆหน่อยดิวะ เดี๋ยวลูกก็หลุดหรอก ไอ้คิมที่นั่งเล่นเกมอยู่ข้างๆหันมาว่าผม ดูจากสีหน้ามันก็รู้แล้วว่ามันเป็นห่วงผมมากแค่ไหน กูขอโทษว่ะ กูลืมตัว ผมขอโทษมันน้ำเสียงสำนึกผิดจริงๆ พ่อขอโทษนะลูก ต่อไปนี้พ่อจะระวังให้มากขึ้น หลังจากพูดขอโทษลูกในท้อง ผมจึงยิ้มบางๆพลางลูบหน้าท้องที่แบนราบอยู่ ตุบ มึงแม่งกล้าว่ะ จูบกับไอ้ไนท์หน้าคณะเลย พอไอ้บีที่วิ่งมาด้วยความเหนื่อยหอบพูดจบประโยค ผมนี่เบิกตากว้างเลย ชิบหายเอ้ย ผมลืมได้ไงวะ ว่าอยู่หน้าคณะ แม่ง เรื่องที่ผมจูบกับมัน รู้กันไปทั่วคณะแล้วมั้ง ผมขยี้หัวตัวเองแรงๆด้วยอารมณ์หงุดหงิดคูณสอง อ๋อ อย่างนี้นี่เอง มิน่าล่ะ ถึงได้หงุดหงิด <laughs> ไอ้เหี้ยพาร์ทว่าเสียงล้อผมเต็มๆ โว้ย มึงก็ไปแซวมัน ดูดิ หน้าแม่งโคตรแดงเลย ผมหันควับทันทีที่บีพูดจบ ที่หน้ากูแดงเพราะกูโมโหเว้ย มึงหุบปากไปเลยนะ ผมชี้หน้าคาดโทษไอ้บีไว้ พวกมึงก็ไปแซวมัน เดี๋ยวแม่งก็เขินจนตัวบิดหรอก ไอ้คิมพูดเหมือนเข้าข้างผม แต่มันเองก็ไม่ต่างอะไรกับไอ้สองตัวเมื่อกี้ ฝากไว้ก่อนนะพวกมึง ผมชี้หน้าคาดโทษพวกมันทุกตัว ก่อนจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นรอเวลาขึ้นเรียน อริ EP 16 เย็นวันนี้ผมก็ยืนรอไอ้ไนท์มารับอย่างที่มันบอก ซึ่งผมไม่เข้าใจตัวเองเลย ว่าทำไมต้องทำตามที่มันบอกด้วย น่าจะไปกับพวกไอ้พาร์ทตั้งแต่เลิกเรียนแล้ว จะได้ไม่ต้องมายืนรอไอ้ไนท์ขาแข็งแบบนี้ตั้ง2 ชั่วโมง แม่งเอ้ย ถ้ามันไม่มารับผมก็น่าจะโทรมาบอกกันสักคำ ผมจะได้ไม่ต้องมายืนรอมันแบบนี้ ใช่สิ ผมไม่สำคัญนี่ ทำไมมันต้องมารับผมด้วย ผมนี่แม่งโง่ชิบหาย ที่ยืนรอมัน2 ชั่วโมง แล้วทำไม ผมต้องรู้สึกน้อยใจด้วยวะ ปีนปีน ผมหันมองตามเสียงแตรรถ ก็เห็นรถสปอร์ตสีแดงสดกำลังขับเข้ามาทางผม ปล่อยให้กูยืนรอจนปวดขาไปหมดแล้ว รถขับเข้ามาเทียบด้านหน้า ด้วยความที่ผมยืนรอจนเมื่อย พอรถจอดนิ่งสนิท ผมเลยเอื้อมมือกำลังจะไปเปิดประตูขึ้น แต่กระจกรถก็เลื่อนลงมาให้เห็นคนด้านในซะก่อน ขอโทษทีนะ วันนี้มึงกลับคอนโดตัวเองแล้วกัน กูมีนัดสำคัญ พูดจบมันก็ขับรถออกไป พร้อมกับผู้หญิงในชุดเกาะอกสั้นสีแดง ถ้ามึงจะไม่มารับกูก็โทรมาบอกก่อนก็ได้ ทำไมมันเจ็บตรงอกข้างซ้ายแบบนี้นะ แล้วทำไม น้ำตาผมต้องไหลด้วย ผมยืนอยู่ตรงนั้นพักใหญ่ก่อนจะเดินไปขึ้นรถเมล์ใช้เวลาเดินทางจากมอเพียงไม่นาน ก็มาถึงคอนโดไอ้ไนท์ผมไม่เข้าใจว่าทำไมถึงมาหยุดยืนอยู่หน้าห้องมัน ทั้งๆที่ผมกะว่าจะกลับไปนอนที่คอนโดตัวเองแท้ๆเฮ้ยถอนหายใจเฮือกใหญ่ แล้วเตรียมตัวหมุนเดินกลับไปที่ทางลิฟต์ แต่ก็ต้องหยุดชะงัก เพราะไอ้ไนท์กำลังเดินมา มึงจะไปไหน ไอ้ไนท์ถามพลางขมวดคิ้วเป็นปม ในมือถือถุงอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด ไปห้อง บอกมันแค่นั้นแล้วเตรียมตัวเดินสวนมัน หมับ นี่ก็ห้อง แล้วมึงจะไปห้องไหน ไอ้ไนท์ถามพร้อมเพิ่มแรงบีบข้อมือผม แต่ผมก็พยายามบิดข้อมือตัวเองกลับ และจ้องหน้ามันด้วยแววตาวาวโฉด ผมเกลียด ผมโกรธมัน ไม่รู้ว่าเพราะอะไร แต่ตอนนี้ผมไม่อยากเห็นหน้ามัน เราสองคนยืนเล่นสงครามประสาทอยู่พักใหญ่ ก่อนไอ้ไนท์จะเป็นคนลากผมกลับเข้าห้อง ปล่อย กูจะกลับคอนโดกู ผมพยายามดิ้นให้หลุดจากการกอบกุมของมัน กูไม่ให้กลับ มึงต้องอยู่กับกู พูดจบ มันก็ดึงผมเข้าไปในวงแขนแกร่งพลางซุกไซซอกคอผมอย่างป่าเถื่อน โอ๊ย ปล่อย กูเจ็บ ไอ้ไนท์ปล่อยพูดยังไม่ทันจบประโยค ผมก็รีบยกมือปิดปากตัวเองเมื่อรู้สึกคลื่นไส้ เป็นไร เมื่อเห็นว่าผมนิ่งเงียบ ไม่ดิ้นรน ไอ้ไนท์จึงผละออกจากซอกคอผม เงยหน้าขึ้นมามองผม ผมไม่พูดอะไร แต่ผลักอกแกร่งมันออก และรีบวิ่งเข้าห้องน้ำให้เร็วที่สุด อึอึ เออ ทั้งๆที่อยากจะอ้วกออกมาให้หมด แต่ที่ออกมากลับมีแต่น้ำเท่านั้น บ้าจริง ทรมาน รีเจนเป็นยังไงบ้าง ไอ้ไนท์ที่รีบวิ่งเข้าห้องน้ำตามผมมายืนลูบหลังให้อย่างเป็นห่วง ก่อนจะยื่นกระดาษทิชชู่มาให้ผม หลังจากที่บ้วนปากเสร็จ ขอบใจ ผมรับกระดาษทิชชู่มาจากมันโดยไม่มองหน้าไอ้ไนท์เดี๋ยวกูไปเอายาแก้แพ้มาให้ ว่าเสร็จมันก็เดินออกจากห้องน้ำไป เดี๋ยวดีด้วย เดี๋ยวร้ายใส่ ผมสำหรับมันเป็นแค่ตัวอะไรกันแน่ อ่ะ กินยาซะแล้วนอนพัก ผมรับยาแก้แพ้ท้องมาจากมัน หลังจากกินยาเสร็จก็เดินเข้าห้องนอน เข้ามานอนเพียงไม่นานก็รู้สึกถึงแรงยุบของเตียงข้างๆผม แรงดึงจากมือหนาและอ้อมกอดจากวงแขนแกร่ง กับลมหายใจอุ่นๆที่เป่าเส้นผม กูขอโทษที่ทำกับมึงไปเมื่อกี้ และที่เคยทำไปทั้งหมด กูไม่ขอให้มึงยกโทษให้กู แต่แค่มึงอยู่กับกูก็พอ น้ำเสียงทุ้มเข้มเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงจริงจัง แต่นุ่มนวลพลางกอดกระชับวงแขนแกร่งให้แนบแน่นมากขึ้น กูอาจจะกำลังรักมึงอยู่ก็ได้ คำพูดของมันทำให้ผมหยุดหายใจไปชั่วขณะหนึ่ง ก่อนความรู้สึกเหมือนจะร้องไห้ปนกับความตกใจไม่เชื่อกับสิ่งที่มันพูด จะตีกันจนผมสับสนกับความรู้สึกตอนนี้ 6 โมงเช้า <coughs> อาการคลื่นไส้ทำให้ผมต้องรีบลุกเข้าห้องน้ำโดยเร็วที่สุด ไอ้ไนท์ที่ยังคงนอนอยู่เริ่มขยับตัว ควานหาผมที่เมื่อคืนมันยังนอนกอดอยู่ แต่เพราะเสียงโก่งคออ้วกในห้องน้ำเลยทำให้มันรีบลุกขึ้นมาจากเตียงตรงมาหาผม ทนอีกนิดเดียวนะ เดี๋ยวก็หาย มันลูบหลังพร้อมพูดเสียงอ่อนโยน ผมหันไปมองหน้ามันแวบเดียว แล้วหันมาโก่งคออ้วกต่อ ฮ่ากว่าผมจะดีขึ้นเล่นเกือบหมดแรง ดีนะที่นายช่วยพยุง ขอบใจ เห็นหน้ามันชัดๆ แล้วอดคิดถึงเรื่องเมื่อคืนไม่ได้ เป็นไร ไม่สบายเหรอ หน้ามึงแดงๆนะ มันไม่พูดเปล่า แต่ยื่นมือมาแตะหน้าผากผมด้วย คือสภาพมันตอนนี้น่าขำมากอะผู้ชายหน้าตาดี ยืนหัวฟู ใส่แค่เสื้อยืดสีขาวกับบ็อกเซอร์ แถมหน้ามึนๆ <laughs> ผมกลั้นขำไม่ได้จริงๆ ถ้ามีใครมาเห็นมันลุคนี้นะ จะไม่เชื่อเลยว่ามันคือไอ้ไนท์นักเลงใหญ่ของมอเอ็กซ์มึงไม่เห็นน่ากลัวเลย <laughs> ผมนั่งขำไอ้ไนท์อยู่บนเตียงจนท้องแข็งลืมอาการเวียนหัวเมื่อครู่ไปซะสนิท มึงขำอะไรวะ ไอ้ไนท์มันทำหน้าไม่พอใจพร้อมคิ้วขมวด ก็ขำสภาพมึงไง แม่งตลกชิบหาย <laughs> บอกพลางชี้หน้ามัน ไอ้ไนท์ทำท่าคิดแล้วเดินไปหน้ากระจก เฮ้ย นี่มึงขำกูเหรอ มันหันหน้ามาจ้องหน้าผมอย่างเอาเรื่อง แต่ไม่จริงจังนัก เออ ซึ่งผมก็กวนตีนมันกลับ ไอ้ไนท์ยกมือขึ้นมาชี้หน้าผม แล้วตรงเข้ามาหาผมบนเตียง จากนั้นก็เริ่มจีเอวผม <laughs> ไอ้ไนท์พอแล้ว หยุดลูกหลุด <laughs> พอแล้ว พอผมพูดแบบนั้นออกไป ไอ้ไนท์เลยหยุด แต่ก็ยังคงทับๆผมไว้เหมือนเดิม มึงรู้ป่ะรีเจนต์ มึงสวยกว่าตอนที่กูเจอมึงครั้งแรกอีก ไอ้ไนท์ว่าพลางเกลี่ยผมที่ปกหน้าออก กูหล่อป่ะ ผมทำหน้าบึ้งใส่มัน มันบ้าปะเนี่ยมาชมผู้ชายว่าสวย แล้วเมื่อไหร่ลูกจะดิ้นได้วะ มันว่าพลางลูบหน้าท้องผมไปมา กูก็ไม่รู้ จะว่าไปผมก็ไม่เคยรู้วิธีดูแลตัวเองของคนท้องเลย ต้องศึกษาซะบ้างแล้ว สงสัยคราวหน้าต้องหาหนังสือมาอ่านซะแล้ว เหมือนมันพึมพำคนเดียว แต่สายตากลับมองท้องผม พลางยิ้มบางเหมือนมันดีใจ ผมคิดว่าผมเองก็คงจะรักมันเข้าแล้ว โอ๊ย ต้องขอโทษด้วยนะคะที่มาช่วงนี้คือ BC ยุ่งๆนะคะ ต้องช่วยงานทางบ้าน ตอนนี้ก็กำลังซ่อมอ้อยอยู่ ถ้าคนที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วทำไร่ทำนาก็จะรู้ว่าเวลาหน้าไร่นี่คือไม่ว่างเลยจริงๆ ทำอะไรไม่ได้เลย ก็ตอนนี้ก็ทำทั้งงานไร่แล้วก็เขียนนิยาย ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะกำลังทำเป็นรูปอีบุ๊กเนาะ ยังไงถ้าทุกคนอยากอ่านก็เข้าไปอ่านกันได้นะคะ ชื่อเรื่องว่ากูเกลียดมึงไอ้ลม เป็นคู่ซิปของพี่ไหควานและจั่วเฉินนะคะ ยังไงก็ฝากนิยายเรื่องนี้ไว้ด้วยเนาะ แล้วก็จะพยายามมาลงคลิปให้บ่อยๆที่สุดนะคะ สุดท้ายนี้ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ BC ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณ 347 คนที่กด Subscribe ให้ BC ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บายจ้า รักษาสุขภาพด้วยนะคะ